สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับรายการ Healthy Club club สำหรับคนรักสุขภาพ และรายการ Healthy Club ของเราในวันนี้นะครับเป็นรายการที่จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่สำคัญที่สุดเลยครับเราต้องมีเทคนิคและวิธีในการดูแลตัวเองที่ดีแต่ก่อนอื่นนะครับเราคงจะต้องมารับความรู้ดูสาระดีๆที่จะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องจะมานำเสนอในรายการของเราหมุนสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆและวันนี้ครับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยที่ผมจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของคลอโรฟิลล์วันนี้จะเป็นใครกันนั้นไปพบกับท่านอาจารย์กันเลยครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Healthy Club club สำหรับคนรักสุขภาพวันนี้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วแต่ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เวลานี้ท่านผู้ชมที่กำลังต้องการดูแลสุขภาพห้ามเปลี่ยนทีวีของท่านไปไหนเด็ดขาดครับเพราะว่าบุคคลที่มาพบกับท่านผู้ชมในวันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นบุคคลที่คลุกคลีและเชี่ยวชาญในเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างยิ่งแต่จะเป็นใครกันนั้นผมว่าไปพร้อมๆกับผมเลยครับท่านผู้ชมไปพบกับสุภาพสตรีท่านนี้กันเลยดีกว่าสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ขออนุญาตเลยนะครับเป็นธรรมเนียมของรายการคงจะต้องให้แขกรับเชิญรายการได้แนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงนภาพรเอื้อวงญาติค่ะ
ครับผมขออนุญาตเรียกคุณเจี๊ยบนะแต่ว่าท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าเกิดผมจะติดปากเรียกว่าคุณหมอเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ผมจะหลุดเป็นประจำทุกช่วงของรายการแต่วันนี้ต้องบอกก่อนว่าเรามาคุยกันหลังจากที่พบกับท่านผู้ชมเป็นประจำเราก็ยังมีสาระและความรู้มานำเสนอเปลี่ยนรูปแบบกันตลอดเวลาแต่วันนี้น่าจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยน้ำท่วมทุ่งและท่านผู้ชมหลายๆท่านโทรมาแล้วก็สอบถามบอกว่าโอ้โหเวลามันมีจำกัดอยากเข้าประเด็นจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ที่เขาเรียกกันว่าคลอโรฟิลนะครับแต่ว่าคลอโรฟิลเนี่ยมีมากมายหลายแบบหลายอย่างด้วยกันอาจจะเป็นทั้งคลอโรฟิลผงคลอโรฟิลน้ำความแตกต่างมันเป็นอย่างไรอย่างนี้วันนี้ต้องไปถามกับคุณเจี๊ยบก่อนระหว่างคลอโรฟิลผงกับคลอโรฟิลน้ำมันจะมีคุณสมบัติแตกต่างกันอย่างไรบ้างไหมครับ
ค่ะ คือคลอโรฟิลน้ำเนี่ยเราจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่พร้อมดื่ม ใช้ได้เลยแล้วก็ดูดซึมได้ทันที
อืม
ไม่จำเป็นที่จะต้องไปผสมน้ำแล้วก็แล้วที่สำคัญคือปริมาณของสารคลอโรฟิลที่เราใช้อยู่ใน ผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
มันจะคำนวณมาแล้ว
อืม
ในต่อโดสที่เราใช้ที่เขาเขียนไว้ข้างฉลากว่าควรจะรับประทานเท่าไหร่
ครับ ครับ
มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพของการกินในแต่ละครั้งเนี่ยดีขึ้นถ้าสมมติเป็นผงเนี่ยบางครั้งอาจจะน้อยไปมากไป
อืม
มันก็จะทำให้เกิดเขาเรียกว่าปริมาณในการใช้เนี่ยผิดไปได้แล้วก็ทำให้เกิดผล
อืม ครับ แต่อย่างนี้อีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรารู้จักตัวนี้ไปแล้วครับว่าคลอโรฟิลล์ผงกับน้ำแตกต่างกันอย่างไร คลอโรฟิลล์คืออะไรแล้วมาจากไหนครับคุณเจี๊ยบ
ค่ะจริงๆแล้วคลอโรฟิลเนี่ยเราสามารถได้จากตัวพืชผักใบเขียว
อืม
แล้วหลังจากการที่เรากินมันก็จะเข้าสู่ร่างกายของเราแต่ว่าคลอโรฟิลจากธรรมชาติจะไม่ค่อยดูดซึม
ครับ ครับ อืม
แล้วเพราะว่ามันไม่ละลายน้ำ
อืม
ดังนั้นเนี่ยตอนปัจจุบันเขาก็เลยมีการพัฒนาขึ้นมาเป็นคลอโรฟิลที่สามารถละลายน้ำได้แล้วเอามาใช้เป็นผลิตภัณฑ์อย่างเช่นเป็นคลอโรฟิลน้ำที่พร้อมดื่มตรงนี้เป็นต้นสารสกัดเหล่านี้เนี่ยจะมาจากต้นอัลฟาฟาซึ่งตัวนี้จะมีคลอโรฟิลปริมาณสูงมากจริงๆแล้วถามว่าพืชผักใบเขียวทุกตัวมีไหมมีแต่ว่าปริมาณของคลอโรฟิลที่ได้มาเนี่ยจะมีปริมาณไม่สูงไม่เพียงพอสำหรับความต้องการของร่างกายในแต่ละครั้งคือต้องต้องบริโภคมากๆ
อืม อืม อ๋อ แสดงว่าร่างกายคนเราก็มีความต้องการคลอโรฟิลล์อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่อย่างนี้ต้องถามคุณเจี๊ยบก่อนว่า แล้วร่างกายที่มันต้องการคลอโรฟิลล์มันต้องการในการปรับสมดุลเนี่ย ถ้าเราทานในปริมาณเท่าไหร่จึงจะเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ถ้าสมมติเราได้คลอโรฟิลล์น้ำมาสักขวดหนึ่งแล้ว
อืมคืออย่างที่แจ้งไปว่าผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลล์น้ำเนี่ยมีการคำนวณปริมาณของคลอโรฟิลล์ที่ร่างกายจะได้รับต่อครั้งของการของการดื่มน้ำคลอโรฟิลล์แล้วก็ต่อวัน
อ่า ครับ ครับ อืม
ในปริมาณเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นเพียงพอแล้วค่ะสำหรับในการที่จะช่วยทำให้ร่างกายของเราสมบูรณ์และแข็งแรงแต่ว่าในแง่ของการรักษาคือถ้าเป็นการรักษาเนี่ยจำเป็นที่ต้องกินมากขึ้นอันนี้จะต้องเป็นรายๆไป
ครับ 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 อืม ครับ
ถ้าสมมติว่าอย่างเช่นคนที่ต้องการรักษาโรคโลหิตจาง
ครับ
ที่เกิดจากตัวธาตุเหล็กซึ่งคนนี้จะมีลักษณะคือผิวซีดสังเกตดูง่ายๆเลยถ้าถ้าเปิดเปลือกตาล่างมาเนี่ยจะเห็นเป็นไม่มีเลือด
อา ครับ อ๋อ มันไม่แดงแต่ซีดๆครับ
ใช่แล้วก็หน้าตาจะซีดเซียวแล้วก็ไม่ว่าจะทานอาหารมากเนาะมากสักแค่ไหนก็จะทำให้สุขภาพไม่แข็งแรงเพราะว่า
อืม
ระบบเลือดมันไม่ดี
ครับ
เรารู้อยู่แล้วว่าเลือดเนี่ยเป็นตัวพาออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ในร่างกายทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นเป็นคนมีสุขภาพดี
อืม ครับ
แต่ทีนี้พอเลือดไม่ดีขึ้นมาปั๊บมันก็จะทำให้ทุกอย่างรวนไปหมดเลย
ครับ
ค่ะดังนั้นเนี่ยคลอโรฟิลล์ถ้าต้องการที่จะใช้บริโภคเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาของโรคโลหิตจางที่ขาดธาตุเหล็กเนี่ยเขาก็จะให้ควบคู่กันกับธาตุเหล็กแล้วก็กินปริมาณคลอโรฟิลล์มากขึ้น
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็จะมีการสามารถที่จะช่วยรักษาโรคนี้ทำให้เป็นคนปกติขึ้นมาได้
อืม อืม อย่างเช่นในงานวิจัยหรือว่าบางอย่างเนี่ยครับคุณเจี๊ยบเขาบอกว่าคลอโรฟิลเนี่ยมันมีคุณสมบัติโครงสร้างโมเลกุลนะ
อือฮึ
ของตัวคลอโรฟิลที่สกัดออกมาแล้วกับ เอ่อโครงสร้างโมเลกุลของเม็ดเลือดเราเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากตัวนี้จริงป่ะครับ
อ่าจริงๆแล้วมันจะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อย
อ่า
เราเรียกว่าฮีม
ครับ
ตัวฮีมเนี่ยจะมีโครงสร้างเหมือนกับคลอโรฟิลเลยแต่ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นจะเป็นอ่าจะแมกนีเซียมใช่แล้วก็แต่ว่าของคลอโรฟิลเนี่ยจะเป็น
ครับ แมกนีเซียม อืม
copper ตอนนี้คือเราเราเปลี่ยนโครงสร้างมาเป็น
อ๋อ
copper
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เราคาดว่าตัวคลอโรฟิลเนี่ยสามารถที่จะให้ผลเหมือนกับฮีม ซึ่งตรงนี้กำลังอยู่ในในแง่ของการวิจัยที่อ่าใช่ใช่
การวิจัยเลย อ่าต้องบอกท่านผู้ชมสำหรับท่านใดก็ตามที่เคยได้มีโอกาสใช้คลอโรฟิลไปแล้วปรากฏว่าอย่างเช่นพวกนักกีฬานักกีฬาเขาบอกว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยเวลาดื่มน้ำก็คือดื่มน้ำปกตินี่แหละแต่ปัจจุบันเพียงแค่ผสมคลอโรฟิลลงไปในน้ำก็กลายเป็นน้ำสีเขียวๆแล้วก็เขาก็ใช้ดื่มเป็นปกติอะครับแต่มีความรู้สึกอุปทานไปเองหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจเขาบอกว่าไปเล่นกีฬาแล้วมีความรู้สึกว่าเออมันเหนื่อยน้อยลงเหมือนกับเวลาหายใจแล้วได้ออกซิเจนมากขึ้นหรือเปล่า
เอ่ออย่างที่แจ้งอะค่ะว่าเลือดเป็นตัวพาออกซิเจน
อืม อืม
แล้วก็ตัวฮีมที่บอกว่ามีโครงสร้างคล้ายคลอโรฟิลล์
ครับ อืม
อาจะเป็นตัวช่วยทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ย
ครับ
สามารถพาออกซิเจนไปสู่เซลล์ได้มากขึ้น
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าขบวนการที่เราสามารถนำออกซิเจนเนี่ยไปกับเลือด
ครับ
ได้ดีขึ้นก็จะทำให้สมองแล้วก็ร่างกายส่วนต่างๆเนี่ยมีพละกำลังมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นกระบวนการเผาผลาญในร่างกายที่ทำให้เป็นปกติ
อืม
ทำให้ตรงนี้แหละที่อาจจะทำให้ คือจะเรียกว่าอุปทานไหมอ่า
รู้สึกสดชื่น
มันก็คงไม่ใช่อุปทานแต่ว่ากินกับไม่กินเนี่ยเมื่อมันเห็นความแตกต่างแบบนี้แสดงว่ามันมีส่วนในการที่จะเข้าไปช่วยเสริมสร้างในแง่ของระบบเลือด
แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรารู้จักกระบวนการดูแลสุขภาพมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าการดื่มน้ำเป็นประจำอย่างน้อยแปดแก้วต่อวันที่ร่างกายต้องการนั่นคือตั้งแต่เด็กๆที่เราเรียนกันมาเลยนะครับแต่เนี่ยเราเท่ากับว่าเหมือนกับบังคับให้ร่างกายเราได้ดื่มน้ำเป็นประจำโดยมีเงื่อนไขว่าอุ้ยใส่คลอโรฟิลไปนิดนึงจะได้ทำให้รู้สึกว่าร่างกายดีขึ้นอย่างนี้ก็คือเพิ่มประโยชน์ให้กับร่างกายได้แน่นอนและอย่างนี้ครับอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกกันในเรื่องของคลอโรฟิลสำหรับคนที่มีกลิ่นตัวเหม็นมากเหม็นเปรี้ยวเลยนะครับหรือว่ากลิ่นปากอย่างนี้พูดมาแต่ไม่ใช่กลิ่นปากที่เกิดจากภายในนะครับแต่งานวิจัยบางอย่างในหน้าเว็บบางเว็บเนี่ยมีบอกไว้ได้ชัดเจนเลยครับว่าคลอโรฟิลช่วยบำรุงรากฟันบำรุงเหงือกแล้วก็ช่วยลดกลิ่นปากกลิ่นลมหายใจแล้วก็ลดกลิ่นตัว
ค่ะ ใส่คลอโรฟิลล์
แต่ไม่แน่ใจว่าในเรื่องราวของงานวิจัยเคยมีงานวิจัยไหนไหมครับที่บอกว่าคลอโรฟิลสามารถช่วยลดกลิ่นหรือว่าช่วยลดอาการจากแผลอะไรตรงเนี้ย
เอ่อคือมีค่ะงานวิจัยที่เกี่ยวกับคลอโรฟิลที่ช่วยในการ ต้านเชื้อแบคทีเรีย
ครับ
บางชนิด
อืม
ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดกลิ่นตัวกลิ่นปากกลิ่นอุจจาระ
ครับ ครับ
หรือว่าระบบการย่อยที่ไม่ดี คือเวลาเรากินไปในคลอโรฟิลจะช่วยเรื่องระบบย่อยด้วยค่ะ
อืมอย่างนี้ต้องบอกท่านผู้ชมว่า โอ้โห จริงๆแล้วมันยังมีเรื่องราวอีกมากมายเลยครับ แต่ใครก็ตามที่ติดตามรับชมรายการของเรา ท่านจะได้ประโยชน์จากคุณเจี๊ยบ ซึ่งเป็นเภสัชกร แล้วก็เป็นผู้ที่คลุกคลีอยู่กับแวดวงของการดูแลสุขภาพ รับรองได้ว่าท่านจะมีสุขภาพที่อยู่ยั่งยืนยง ดูแลลูกหลานได้อย่างดีมากเลย แต่คำถามสุดท้ายครับ ที่อยากถามคุณเจี๊ยบต้องถามบอกว่า แล้วคลอโรฟิลเนี่ยมันมีประโยชน์กับคนตั้งแต่อายุเท่าไหร่บ้าง
อืม คือจริงๆเราถูกสอนให้กินผักมาตั้งแต่เด็กอืมจริงถ้าคืออยากจะแนะนำว่าคนที่จะกินคลอโรฟิลก็คือคนต้องการที่จะเพิ่มเขาเรียกว่าความแข็งแรงให้กับร่างกาย
อืม
หรือคนที่มีรู้ว่าตัวเองเนี่ยค่ะ ขาดสารอาหาร ไม่ชอบกินผัก แล้วก็ไม่ออกกำลังกายเท่าไหร่ ก็ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดไม่ดี
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าจะถามว่าคนอายุเท่าไหร่กินได้เนี่ยก็คงตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุสองขวบขึ้นไปเลย เพราะว่าคือเด็กต่ำกว่าสองขวบในปกติคุณหมอจะห้ามไม่ให้ทานอะไรอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เพราะว่าระบบการย่อยระบบการดูดซึมอะไรยังไม่เป็นปกติเหมือนกับผู้ใหญ่
อือฮึ
แล้วก็คนแก่ค่ะที่เริ่มมีเรื่องสภาวะความเสื่อมของเซลล์ของร่างกาย ตัวคลอโรฟิลก็จะสามารถที่จะไปช่วยปรับสมดุลให้กับเขา
อืม
แล้วก็เรื่องระบบไหลเวียนของเลือดด้วย แล้วก็ยังเรื่องการย่อยอีก ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าสามารถทานได้ ทุกวัย
แล้วอีกอย่างเดียวแหมไอ้ผมก็ลืมจริงๆเลยนะคำถามเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมแต่วันนี้เนี่ยอยากจะถามอีกข้อเดียวจริงๆครับพี่เจี๊ยบต้องถามว่าแล้วเรื่องราวของแผล ในกระเพาะคลอโรฟิลก็จะสามารถเหมือนกับ ช่วยทำให้เอ่อกระเพาะเราเนี่ยกลับเรียกว่าไม่ค่อยมีแผลหรือว่าลดลดความอักเสบลงได้
อืม อ่าถ้าเป็นในแง่ของเอ่อรักษาคิดว่าตัวคลอโรฟิลเนี่ยยังไม่สามารถที่จะไปเคลือบแผลหรือในกระเพาะอาหารเหมือนกับพวกสมุนไพรอย่างอื่น
ครับ ครับ
แต่ว่าในแง่ของการป้องกัน
อ่า
ค่ะแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยยังอยากจะแนะนำให้ดูแลสุขภาพตัวเองทานข้าวให้ตรงทุกมื้อเพราะว่าคลอโรฟิลช่วยได้ไหมช่วยได้ช่วยป้องกันนะคะแล้วก็ช่วยปรับสมดุลให้ทำให้สุขภาพเราเนี่ยเป็นปกติหลังจากที่เราเนี่ยทำ
ครับ
ทำลายมันค่ะแต่แต่ที่สุดแล้วเราก็ต้องกลับมาสนใจตัวเองด้วยนั่นคือสิ่งที่อยากจะแนะนำ
เอาละครับท่านผู้ชมท้ายรายการเดี๋ยวเราต้องฟังว่า หากเราไม่สามารถออกกำลังกายได้หรือจะทำอย่างไรให้สุขภาพเรานั้นดูดีได้ตลอดเวลามีเทคนิคเคล็ดลับต้องนอนยังไงกินอะไรบ้างถามคุณเจี๊ยบเป็นข้อสุดท้ายเลยปฏิบัติตัวยังไงดีครับ นอนวันละกี่ชั่วโมงดี
โอ้เจ็ดถึงแปดชั่วโมงแน่นอนค่ะ
เจ็ดถึงแปดชั่วโมงหายาก
<laughs> แต่ยาเอาขอหกก็ยังดีค่ะ
หายากนะ หกก็ยังดีโดยปกติละครก็เดี๋ยวนี้จบดึกมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งละครบางช่องจบเกือบห้าทุ่ม และเราก็ต้องตื่นนอนตอนเช้าเป็นประจำเลย
อืมถ้าอย่างนั้นถ้านอนไม่พอก็ต้องทานอาหารที่มีประโยชน์
นะครับ อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือหาเวลาว่างออกกำลังกาย
ครับ
อย่างน้อยวันละ เอ่ออาทิตย์ละสามครั้ง ครั้งละครึ่งชั่วโมง
นั่นคืออย่างน้อยแล้วเนาะ
ค่ะ อย่างน้อยค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวแต่ละเรื่องที่เราได้คุยกันมาในวันนี้ต้องบอกก่อนว่า มันเป็นเรื่องราวที่ให้ประโยชน์ให้ความรู้แล้วก็อย่างน้อยที่สุดครับ การรักตัวเองเป็นสิ่งสำคัญก่อนที่เราจะไปรักคนอื่น แล้วก็สามารถดูแลคนอื่นได้ แต่ท่านมีความรักความห่วงใยให้กับคนอื่น อย่าลืมครับคลอโรฟิลเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งสำหรับท่านผู้ชม และช่วงที่สองของรายการเราจะได้มาพบกับบุคคลที่มีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาโดยตรงแล้วก็จะมาเล่าเรื่องราวดีๆให้พวกเราได้ฟังกัน แต่จะเป็นใครกันบ้างนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่มาพบกันในช่วงเบรกที่สองของรายการสักครู่กลับมาพบกันครับ
อยากให้คนที่คุณรัก รักคุณมากขึ้น ทุกๆวัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคลาร่า ประกอบไปด้วย โปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง สารสกัดจากทับทิม คอลลาเจนจากปลา สารสกัดจากเปลือกสน กรดอัลฟาไลโปอิก และสารสกัดจากชาเขียว จิตใจสดชื่นเบิกบาน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคลาร่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้รับฟังสาระและความรู้ดีๆแต่รายการในวันนี้ยังไม่จบลงเพียงเท่านั้นครับต้องบอกอย่างนี้ว่าสำคัญที่สุดเลยเนื่องจากบนโลกใบนี้ยุคปัจจุบันนี้มีการนำเสนอมีการสื่อสารถึงรายการและสินค้าต่างๆนานามากมายแต่สำคัญที่สุดครับเราจะเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยในตัวเลือกการตัดสินใจว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่และมีทีวีมากมายให้ท่านได้เสพเขาเรียกว่าเสพสื่อเข้าไป เราจะมีวิธีการเลือกใช้สินค้าหรือบริโภคสินค้าอย่างไรสำคัญที่สุดครับ ผมว่าเราต้องลองฟังจากผู้ที่มีประสบการณ์จริงๆ เขาจะมาเล่าเรื่องราวจริงๆ ที่ได้มีโอกาสใช้และทดลองสินค้ามามากมาย เราจะได้ตัดสินใจได้ว่าสินค้าตัวไหนดีที่สุดในการที่เราจะดูแลสุขภาพของเราในทุกวันนี้กัน และช่วงนี้ครับสำหรับช่วงที่สองของรายการผมจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการตัดสินใจเลือกใช้สินค้า และเป็นใครกันนั้นไปพบกับ วี ที อาร์ สำหรับช่วงที่สองของรายการ Healthy Club club สำหรับคนรักสุขภาพกันเลยครับท่านผู้ชม เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับท่านผู้ชมต้องบอกก่อนว่าในช่วงแรกของรายการ ผมว่าท่านผู้ชมคงได้ประโยชน์สาระความรู้แล้วที่สำคัญที่สุดครับ วิธีการดูแลสุขภาพของตัวเอง แต่วันนี้ถ้าหากท่านอยากดูแลสุขภาพต้องบอกก่อนว่าอาหารการกินเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็ตอนนี้นะครับ เรื่องของอีโคไลโอ้โหอันตรายจริงๆ ตอนนี้เขาเพิ่งเริ่มหาสาเหตุเจอแล้วนะครับ ว่ามันมาจากถั่วงอกที่ต่างประเทศ แต่วันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าในประเทศไทยการรับประทานผักสดๆ ที่เห็นกันอยู่นั้นจะมีคุณค่าสารอาหารมากน้อยเพียงไร แต่ประการสำคัญที่สุดครับ เรากลัวเหลือเกินครับว่าผักสดไม่มีแมลงรบกวนนั้นอาจจะมีสารเคมี หรือว่ายาฆ่าแมลงติดตกค้างมาด้วย แล้ววันนี้การทานผักสดอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ให้ประโยชน์กับร่างกายอย่างที่เราต้องการ คลอโรฟิลครับเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่ทำให้ร่างกายของเรานั้นดีขึ้นได้ แต่คลอโรฟิลเป็นเพียงผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วันนี้ท่านต้องลองมารับฟังจากผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรง มีโอกาสเคยทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาแล้ว ลองไปชมกันว่า เธอผู้นี้มาจากไหนแล้วได้มีโอกาสดูแลสุขภาพตัวเองอย่างไรกันบ้าง กับคุณสินทิพย์ธนาวุฒิสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สมัยก่อนเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่เริ่มต้นประทับใจมาจากผลิตภัณฑ์ซันคาร่า
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนก่อนปัญหาเป็นยังไงบ้างที่เริ่มต้นเอาแบบสั้นๆเลยนะพี่
สั้นๆเหรอคะ
อืม
ก็คือ ทำเคยเคยทำกิฟใช่ไหมคะผนังมดลูกบางแล้วก็ปวดประจำเดือนมีกลิ่น
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ตกขาว
อืม เรียกว่าครบสูตรแล้ว
ใช่
วันนี้หากท่านผู้ชมมีอาการเขาเรียกว่าประจำเดือนไม่ปกติเลือดออกเป็นลิ่มมีฤดูขาว เป็นคนติดลูกยากแท้งลูกง่ายมีกลิ่นภายในหน้าท้องกลม
ครับ
พรุ่งนี้ท่านต้องไปนึกถึงซันคาร่าแต่หากท่านใช้ซันคาร่าไปแล้วมันจะมีอาการที่เหลือตกค้าง
ครับ
คือระบบเลือดนี่ก็ช่วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่ยังมีเขาเรียกว่าประจำเดือนสีมันอ่อนๆจางๆมันเป็นเพราะอะไรครับ
ครับ อ่า โลหิตจาง คือถ้าเป็นโลหิตจางก็คือไขกระดูกเสื่อม
อืม
ไขกระดูกคือโรงงานผลิตเลือดให้กับร่างกายเรา
อ่า
ถ้าไขกระดูกเสื่อมเราจะเป็นโลหิตจางอาการคือหายใจเร็ว
อ่า
หายใจที อ่า หายใจเหมือนกับไม่มีอากาศหายใจปวดหลัง
อืมอืม
นอนที่นอนนิ่มไม่ได้
อืม อ่า
นะ เป็นไข้ทับฤดูบ่อย
อ่า
นานๆไปก็เป็นซีสต์
อ่า
เป็นเนื้องอก เป็นมะเร็ง
อ่าอ่า
พวกนี้เกิดจากการที่ในเลือดเราขาดออกซิเจนนั่นเอง ถ้าเราเป็นโลหิตจางเราขาดออกซิเจนแน่นอน
อ๋อ เอ้าอย่างนี้อีกครับกินซันคาร่าไปแล้วปรากฏว่าทุกอย่างดีภายนอกดู firm กลิ่นก็ไม่มีแต่ประจำเดือนมาแค่วันเดียว
มาน้อยหรือไม่มาเลยก็มี
เออมาน้อยหรือไม่มาเลย
ครับก็โลหิตจาง
เหมือนกัน
ถ้าประจำเดือนเราเริ่มมาน้อยหรือเราเป็นโลหิตจางพอทานซันคาร่ามันจะสั่งให้ประจำเดือนหยุดเลย
อ่ะ อ่า
สั่งให้หยุดเลยนะ
อีกอย่างหนึ่งอยากถามมากเลยอันนี้ผมถามแทน
ครับ
ค่ะ
พี่ทิพย์ก่อนอดรนทนไม่ได้เพราะว่ามีคนโทรมาสอบถามฝากคำถามถึงอาจารย์เยอะบอกว่าซันคาร่าทานไปแล้วกลิ่นภายในไม่มีจริง
ครับ
จริงค่ะ
ๆจริงเลยนะนี่เห็นไหมยืนยันเลยกลิ่นภายในช่องคลอดหมดแล้ว
ครับ ครับ
แต่กลิ่นตัวกลิ่นปากกลิ่นหายใจโอ้โหมันมันเปรี้ยวไปหมดเลยอ่ะ
มันก็ซันคาร่าจะช่วยได้ไม่หมดในเรื่องของกลิ่นกลิ่นปากช่วยไม่ได้กลิ่นตัวอาจจะลดลงนิดหน่อยแต่ไม่หมดหรอก
อ่า อืม อืม อืม
นะครับเพราะว่ามันจะซันคาร่าช่วยในเรื่องกล้ามเนื้อ
อืม
ซะส่วนใหญ่
คลอโรฟิล
นะอย่างอื่น แต่คลอโรฟิลช่วยได้
ช่วยได้เลยนะ
ครับ
กินเปรี้ยวๆวันนี้คนอ้วนๆนี่เครียดมากเลยนะครับ <laughs> ทีนี้ต้องย้อนกลับมาถึงพี่ทิพย์ว่าหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ซันคาร่าไปจนแบบว่าโอ้โหเป็นปีนะไม่เคยหยุดกินเนี่ยนะครับผมว่าเป็นเครื่องยืนยันได้หากท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ยังไม่เคยทานซันคาร่านี่เดี๋ยวโทรมาปรึกษาได้หรือว่าท่านใดที่ชมรายการอยู่เป็นแฟนคลับของเราทานเป็นประจำเฮ้ยทานนานมีผลหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
หากท่านจำเทปของพี่ทิพย์ได้ สมัยก่อนนะผมอันนี้ขออนุญาตนะพี่ทิพย์อย่าโกรธอย่าตีผมกลางรายการนะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
เอาง่ายๆครับเมื่อก่อนนี้แก่
<laughs> ดูไม่ได้เลยใช่ไหม
ดูไม่ได้เออแก่กว่านี้เยอะแต่เนี่ยทานมานานๆเหมือนกับที่เขาบอกว่าคนใช้เครื่องสำอางอะต้องใช้นานๆจึงจะเห็นผลว่าเพื่อนแก่แล้วแต่เราไม่แก่นี่ทานซันคาร่าเขาเรียกว่าประคองมาเรื่อยๆสวยวันสวยคืน
<laughs> ค่ะ ขอบคุณนะคะ
แต่ยังมีเรื่องอะไรบ้างไหมที่มันค้างค้างคาคา
โอ้ยกลิ่นตัว ลมหายใจอะบางทีเราทานข้าวหรือตื่นนอนมาปุ๊บเราแปรงฟันบ้วนปากอะไรแล้วก็เสร็จละ
กลิ่นตัว
สักพักหนึ่ง พอเราพูดกันเหมือนมันขึ้นมาอีกอะ
ครับ
มันเป็นยังไงคะในรถนี่มีลูกอมมีอะไรที่ทำให้แบบ ดับกลิ่น มันช่วยไม่ค่อยได้เลย
คือ คืออันนี้
คืออาจจะเป็นกรดไหลย้อน
นะคะ
อ๋อ
อาการของอาจจะกรดไหลย้อนถ้ากลิ่นลมหายใจกลิ่นปากเรามีกลิ่น
อืมอืมอืม
แต่ไม่ใช่เกิดจากฟันผุนะฟันผุไม่เกี่ยว
ค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่
ครับ
คือออกมาจากข้างในเลยใช่ไหมอย่างของพี่ทิพย์เป็นแล้ว
กลิ่นรสเปรี้ยวๆ
ค่ะ
เดี๋ยวถามก่อนว่าตอนนี้พี่ทิพย์ทานคลอโรฟิลร่วมเสริมมาอีกตัวหนึ่งเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทานมากี่ขวดละ
สองขึ้นขวดที่สองแต่รู้สึกว่าจะดีขึ้น
ขึ้นขวดที่สอง
ดีขึ้นเรื่อยๆหมายถึงว่าเราคือคือปัญหาปัญหาของเราคือกลิ่น
อันนี้เฉพาะเรื่องกลิ่นนะ อ่า
กลิ่นปาก
และไอ้เรื่องเรื่องเรื่องผิวที่บอกว่าตอนแรกมันเป็นจ้ำๆจ้ำๆนะ
ก็
ตอนนี้มันเริ่มเนียนมากแล้วนะ
ดีขึ้น ค่ะ ดีขึ้นเยอะ
ทีนี้คนเป็นผิวจ้ำๆไม่รู้นะบางคนนึกว่าแก่ตัวไงนึกว่า
ค่ะ
ครับ
แก่ตัวมันขึ้นเป็นกระ
ใช่ใช่
คือผิวเป็น
<laughs>
เนี่ย
เงาเงาจ้ำจ้ำผิวก็
เป็นกะ
เออ
จะดูไม่เนียนนั่นคืออาการของคนที่เป็นโลหิตจาง
อย่างตัวของพี่ทิพย์เองเนี่ยที่เมื่อก่อนเราบอกว่ามันเป็นจ้ำๆเพราะเป็นโลหิตจางแต่ตอนนี้เนี่ยคือเป็นคนสูงอายุที่ไม่มีกระไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีริ้วรอยของไอ้แผลที่เป็นจ้ำๆเลยต้องถามอาจารย์ก่อนว่าแล้วอาจารย์บอกว่าคลอโรฟิลเนี่ยทานเข้าไปแล้วคนที่เป็นทาลัสซีเมีย
เนียนขึ้น ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องของโลหิตจางแล้วตัวนี้มันไปช่วยช่วยสร้างเลือดหรือว่าช่วยทำอะไรกับเลือดเหรอครับอาจารย์
คือคลอโรฟิลเนี่ยโครงสร้างเหมือนกับเม็ดเลือดแดง
อ่า
พอเราดื่มคลอโรฟิลคลอโรฟิลเหมือนกับพาหนะหรือรถ
เออ
ที่เอาสารอาหารวิ่งเข้าไปสร้างไขกระดูก
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ทานสารอาหารอย่างเดียว มันก็ไม่มีตัวนำพาหรือตัว carrier ตัวนี้
อืม
มันโครงสร้างคลอโรฟิลมันเหมือนกุญแจที่จะเปิดพาสารอาหารเข้าสู่ไขกระดูก
ครับ
ไปสร้างระบบไขกระดูก
เออ
ถ้าเราทานผักใบเขียวที่ตายแล้วเช่นไปต้มไปลวกไปอัดแห้งไปบดเป็นผงมาแล้วอัดแห้งให้ทานเนี่ยคลอโรฟิลตายหมดแล้ว
อา อา อา
กินก็ได้ประโยชน์น้อย
ครับ ที่พี่ทิพย์เนี่ยที่เริ่มต้นมาจากความประทับใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ซันคาร่าจนวันนี้มาบอกว่าเฮ้ยอะไรต่างๆที่มันค้างๆคาๆไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหลังอาการเลือดเป็นจ้ำอาการกลิ่นกลิ่นที่ออกมาจากภายในกลิ่นลมหายใจเหม็นๆเหนื่อยง่ายหอบง่ายนี่ของพี่ทิพย์ก็ช่วยได้ทีนี้ต้องถามเป็นประโยชน์หากท่านผู้ชมเขาไม่ได้มีอาการแบบนี้ไงครับอาจารย์เขาอยากรู้ว่าเอ๊ะอาการอย่างไรบ้างหรือใครบ้างที่ควรจะต้องมากินคลอโรฟิล
คนเป็นโรคกระดูกทุกชนิด
ครับ
คนเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นเช่นปวดหลังบิดตัวแล้วเจ็บนอนที่นอนนิ่มไม่ได้คนที่เป็นโลหิตจางคือหายใจเร็วหายใจถี่นอนกรนเด็กที่นอนแล้วเหงื่อท่วมตัว นอนไม่ห่มผ้านะอาการเหมือนกับอากาศที่เราหายใจไม่พอ มันเหมือนกับ ไม่มีอากาศหายใจนี่คืออาการของโรคโลหิตจางซึ่งน่าเป็นห่วงที่สุดและเป็นต้นกำเนิดของโรคอื่นทุกตัวโรคอื่นไม่ต้องรักษาหรอกครับถ้าเราไม่รักษาที่โลหิตจางก่อน
อื
เพราะว่าโลหิตจางคือขาดออกซิเจนในร่างกายครับ
ม ครับ ครับและทีนี้ต้องมาลองมาพอได้มีโอกาสคุยกับพี่ทิพย์ก่อนเข้ารายการแต่ว่าอาจจะตื่นเต้นเนาะเพราะรายการเราเป็นรายการสดๆโอ้โหลืมไปอย่างหนึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเดินขึ้นบันได จะลุกคือพอนั่งยองแล้วลุกขึ้นเนี่ยเสียงดังกรอบเดินขึ้นบันไดดังก๊อกแก๊บก๊อกแก๊บนี่
หนักใช่ไหม
แต่แต่ทานเข้าไปแล้วไม่รู้ตัวนะคือพี่ที่บอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้พี่ขึ้นบันไดแล้วเสียงเสียงเสียงหัวเข่าลั่นนะมันไม่มี
อ๋อ ค่ะ
มันไปช่วยอะไรอาจารย์
ก็ไปฟื้นฟูระบบกระดูก
หมอนรองอะไรอย่างงี้
หมอนก็คือตัวหนึ่ง
มันเหมือนเป็นน้ำมันหล่อลื่นได้ไหมเนี่ย
ตรงระหว่างกระดูกกับกระดูกสองข้อเนี่ยมันจะมีหมอน
อ่ะ อ่ะ
การสร้างหมอนเนี่ยมันใช้แคลเซียมสร้างไม่ได้มันต้องใช้ตัวอื่นในการสร้าง
ครับ ครับ
นะครับเพราะทานตัวคลอโรฟิลเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มหมอนให้หนาขึ้น
อ๋อ
อาการปวดตามข้อข้อที่ชนกันโดยตรงอย่างเงี้ยก็จะไม่ชน
ครับ อืม
ยืดหยุ่นเดินลงบันไดได้เร็วขึ้น
อืม
ปกติเดินลงบันไดจะไม่ค่อยเร็วนะถ้าคนมีปัญหาเรื่องระบบแข้งขาไม่ดีเนี่ยครับ
ครับ ครับ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครก็ตามที่ทำงานเขาเรียกว่าทำงานออฟฟิศเนาะอาจารย์เนาะหรือว่าทำงานใช้สมองเยอะๆเนี่ยสมองมันจะขาดออกซิเจน
ครับก็คือเม็ดเลือดจะตายเร็วมากถ้าเราใช้สมองเยอะคนที่ใช้สมองเยอะบั้นปลายมักจะเป็นหัวใจวายเกือบทั้งนั้นนักธุรกิจนักการเมืองอะไรอะไรเยอะแยะเสียชีวิตแต่ปีเยอะมากกับหัวใจวาย
ครับ ครับ ครับ
วิธีสังเกตว่าเราจะเป็นหัวใจวายหรือไม่
อ่าดูยังไง
ดูถ้าคุณนอนกรน
อ้าว
นอนหายใจทางปาก
ครับ
ได้ยินเสียงลมหายใจทางปากเพราะทางปากทางจมูกมันก็ไม่พอ
อ่า
ปากอ้าพวกนี้นะคนนั้นเตรียมตัวไว้
โอ้ คือฟังแล้วมันยังมีอีกหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมที่จะเป็นเรื่อง
ครับ
ในการทำให้เราอายุสั้นๆลงทั้งนั้นเลยแต่ว่าเหตุและปัจจัยผมว่ามันขึ้นอยู่กับการดูแลสุขภาพของเราเองแล้ววันนี้คลอโรฟิลเนี่ยยิ่งพูดยิ่งไม่จบเพราะว่า
ยาวมากครับ
มันมันมันเหมือนกับว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ด็อกเตอร์ท่านหนึ่งที่ เป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยชื่อดังในประเทศไทยนะครับท่านได้ทำงานวิจัยแล้วก็ทำการค้นคว้าออกมาแล้วว่าตัวคลอโรฟิลนั้นมีคุณประโยชน์จริงๆท่านแทบจะเรียกว่าเป็นราชาแห่งอาหารเสริมทั้งมวลนะครับเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของต้นกำเนิดของโลกเลยนะครับนั่นคือเรื่องของเม็ดเลือดพอเม็ดเลือดดีเม็ดเลือดแข็งแรงมันจะนำพาสารอาหารนำพาทุกอย่างไปซ่อมสร้างและเสริมประสิทธิภาพให้กับร่างกายวันนี้ย้ำกันเลยนะครับสำหรับท่านที่ทำงานแล้วใช้สมองเยอะๆอย่าลืมนึกถึงคลอโรฟิลครับต้องนำเลือดไปเลี้ยงสมองต้องมีออกซิเจนเลี้ยงสมองใครที่ขี้หลงขี้ลืมคลอโรฟิลช่วยท่านได้วันนี้ต้องบอกก่อนว่ารายการดีๆสาระดีๆจะกลับมาพบท่านผู้ชมได้ใหม่ ทุกวันในวันและเวลาเดียวกันนี้แต่สำหรับช่วงท้ายรายการต้องให้คุณสินทิพย์ได้ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมและฝากเบอร์โทรถึงท่านผู้ชมด้วยครับ
ค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาคล้ายๆกับที่ทิพย์เป็นนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามหรือปรึกษากับทิพย์ก่อนก็ได้ค่ะ ตามเบอร์ที่โชว์ด้านล่างนี้นะคะ
เอาล่ะครับท่านผู้ชมวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วรายการของเราจะกลับมาพบท่านผู้ชมได้ใหม่ในวันเวลาเดียวกันนี้เป็นประจำทุกวันวันนี้เราสามคนต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับรายการในวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์สาระความรู้ที่จะสามารถทำให้สุขภาพของเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปและรายการของเราครับจะพยายามนำสาระสิ่งดีๆมานำเสนอให้ตรงใจกับท่านผู้ชมมากที่สุดแต่ท่านผู้ชมอยากรู้เรื่องอะไรอยากให้เรานำเสนออะไรนั้นท่านผู้ชมสามารถติดต่อกับพวกเราได้ผ่านทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ และท่านผู้ชมครับรายการดีๆสาระดีๆจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมได้ใหม่ทุกวันในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ผมเอสตาร์ซันชายพร้อมน้องทีมงานต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีวิธีเลือกซื้อสินค้าของแท้จากซันคาร่ามาให้ท่านได้พิจารณาสำหรับภาพแรกนี้เลยครับเป็นภาพเปรียบเทียบกันระหว่างของปลอมกับของแท้ที่ทำมารุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับของปลอมทางด้านซ้ายมือจะมีลายวงกลมเต็มกล่องทั้งหน้าของแท้ครับต้องมีรูปโฮโลแกรมสามมิติลายวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงลายการ์ตูนแล้วก็เส้นโค้งที่อยู่ด้านล่างตรงบริเวณผีเสื้อสำหรับภาพที่สองครับเห็นชัดเจนมากสำหรับของแท้ครับมีรูปลายโฮโลแกรมสามมิติเป็นวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงแล้วก็ลายเส้นที่อยู่ด้านล่างส่วนของปลอมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันมีเต็มกล่องเลยทีนี้เราลองไปชมภาพด้านหลังกล่องกันบ้างของแท้จะมีรูปลายโฮโลแกรมทางด้านขวาที่ไม่เกินขอบสีส้มแต่ของปลอมครับจะมีกรอบวงกลมที่ไม่ชัดเจนแต่เลยไปจนถึงกรอบสีส้มถึงด้านนอกด้วยอันนี้คือของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับภาพต่อไปครับนี่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาแล้ว ของแท้ครับจะต้องมีซองสีทองประทับโลโก้ซันคาร่าและแผงใส่แคปซูลด้านในด้านหลังก็เป็นสีทองประทับซันคาร่าด้วยลองไปดูกันเลยครับซองสีทองเมื่อดึงออกมาแล้วครับจะต้องมีสองแผงด้านหลังของแผงที่ใส่แคปซูลนั้นเป็นสีทองเช่นเดียวกันประทับโลโก้ซันคาร่าทีนี้ไปดูของแท้แบบภาพชัดเจนนี่คือภาพของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากท่านอยากไว้ใจได้แน่นอนครับ กล่องด้านข้างมีโลโก้คำว่าซันคาร่าแล้วก็ต้องมีเลขรหัสสมาชิกอาจจะเป็นเลขห้าหลักหรือหกหลักตรงนี้รับรองได้เลยว่ายิงด้วยเลเซอร์เป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านี้ครับท่านก็จะได้มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆให้กับร่างกายรับรองได้ว่าเป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความปรารถนาดีจากผลิตภัณฑ์ซันคาร่าครับ